ระวังนะ คนไปวัดจะตกนรก คนตกปลาเขาจะไปสวรรค์กันแล้ว เราก็มานั่งนึก ทำไมคนตกปลาไปสวรรค์ ทำไมคนไปวัดตกนรก ก็นั่งนึกไปนึกมา อ๋อ เป็นไปได้ไหมอ่ะ คนไปวัดใส่ชุดขาวนั่งพนมมือไหว้พระ กำลังไหว้พระแต่งตัวสวย สายตาก็ชำเลืองมองให้คนตกปลาอยู่ข้างวัด นึกในใจ วันพระวันเจ้าก็ไม่มีเว้นนะพวกมึงอ่ะ ไปตกปลาเบ็ดมาเกี่ยวเหงือกฉีกปากแหกอยู่นั่นนะ ไอ้พวกมึงไอ้คนชั่วไอ้เลวไอ้ชั่วกูเนี่ยดีกว่ามึงเยอะคนเข้าวัดเข้าวา กูสวดมนต์ทุกวัน ส่วนคนที่ตกปลาข้างวัด ตกปลาไปก็ชำเลืองตามองคนที่อยู่ในวัด ขอโทษนะครับ ผมไม่มีอะไรจะกินจริงๆ แม่ก็หิว น้องก็หิว พ่อก็ป่วย ไม่รู้จะทำอะไรกินจริงๆ วันพระอยากจะหยุดสักวันก็หยุดไม่ได้ กระเพาะไม่หยุดย่อย ลูกหยุดหาของมาให้แม่กินไม่ได้นะลูก ขอโทษนะครับ แม่ผมไม่มีอะไรกินจริงๆ จำเป็นต้องทำนะครับ ขอโทษ ขอสาธุกับทุกคนที่สวดมนต์อยู่ในวัดนะครับ สาธุ สาธุ เชื่อเลยว่าถ้าคนสองคนตายพร้อมกัน เชื่อไหมว่าคนอยู่ในวัดเนี่ยตกนรก เชื่อไหมว่าคนตกปลาแล้วจะไปสวรรค์ เชื่อ แต่เขาตกปลาเขาก็ได้กรรมส่วนการตกปลาไป เกิดมาเป็นคนปากแดงปากแหว่งเพดานโหว่ มันก็เป็นกรรมส่วนนั้นไป เราเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเขาคิดดีตอนตกปลา เขาก็ไปสวรรค์มาก่อนแล้ว ส่วนคนที่สวดมนต์ในวัด กว่าจะเกิดมาเป็นคนสวย เกิดมาเป็นคนดี ตกนรกไปใช้กรรมอีตอนริษยาเขาตั้งนาน กรรมมันแยกโดยส่วนกันนะ ดีส่วนดีไม่ดีก็ส่วนไม่ดี แยกแยกกัน